ครับวันนี้ก็เราจะพามาหาสาเหตุนะครับ Mio ร้อยยี่สิบห้าครับมี เสียงดังที่ชุดข้างนะครับผมเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับผมว่ามันดังแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหัวฉีดนะครับผม นี่นะครับเสียงดังแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาแกะดูว่ามัน เสียงดังมาจากชิ้นส่วนตัวไหนนะครับผม อืมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ท ตอนเราเปลือยชุดข้างนะครับผม น่าจะมีเสียงดังบริเวณไอ้เจ้าชุดชามสไลด์ตรงนี้นะครับผม นี่ ชามหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาถอดดูนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ นี่ครับนี่นี่ ตรงนี้หลวมนะครับนี่ เปลี่ยนชุดชามใหม่นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นเหล็กนะครับบดบุตตัวนี้ส่วนมากจะสึกไอ้เจ้าด้านในนี้นะครับผม ก็ มีของแท้และของปลอมนะครับของปลอมจะแยกชิ้นส่วนขายนะครับผม ตัวหนึ่งก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ ในคลิปนะครับผม เพื่อง่ายต่อการสั่งซื้อนะครับผม นี่นะครับไอ้บุตตัวนี้ก็หลวมนะครับเปลี่ยน ชุดสไลด์ชุดชามใส่เม็ด ก็จบแล้วนะครับผม นี่นะครับจะมาเป็นชุดนะครับผม ตัวนี้ก็สึกด้วยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมก็ราคาถูกๆครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ยี่ห้อ เอส พี ก็ได้นะครับราคาถูกดี นะเดี๋ยวมาใส่กันนะครับ เป็นชุดเลยนะครับมีเม็ดมี ชามใบพัดมาให้ด้วยนะครับ เม็ดก็ นี่นะครับ ใส่จระบีตัวนี้ด้วยนะครับผม ให้มันหล่อลื่นช่วยกันนะครับ ไม่ให้ไอ้เจ้าบูชด้านในมันสึกเร็วนะครับ ตัวนี้ก็มี ซีลกันจระบี ออกมา ไหลออกมาใส่สายพานอยู่นะครับ มีซีลกันจระบี นี่เป็นบูชใหม่ โอเค อ่ะสตาร์ทเครื่องดูนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีเสียงดังแก๊กๆน่าจะเป็นจากลูกสูบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ